เฮ้ย กระตุกกระตุก เฮ้ยเรามาถึงเถื่อนแล้ว เถื่อนเราทำเถื่อน พอมาถึงเถื่อนแล้วก็ขุดเหล็ก ขุดถ่าน ขุดถ่าน ไอ้เจ้า ลาวา เอ้ยไอ้ diamond ไอ้เค ไอ้ diamond ขุดตังเลยสัส เฮ้ย มึงจะ sniper แน่ ไอ้เหี้ยเขียว ซอมบี้ skeleton ไม่ใช่ซอมบี้ skeleton ไอ้สัสบี้พ่อง เกย์พ่องเกย์ไงไม่ใช่จะบี้ใครอะไอ้สัตว์บี้เดอะสกาเว้ยไอ้เหี้ยคนตีนก๊อปของ คนอื่นมา ไอ้เราพูดเล่นไอ้สัตว์เอ้ย จะฆ่ามึงให้ตังค์กู5 บาทสิ ขอตังค์ ที่กูเจาะไว้สัตว์เอ้ย ใครจะให้มึงล่ะ5 บาทกูไม่ให้หรอก ให้ส้นตีนสัตว์ เดินอย่างสุขสบาย ลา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 มาขุด diamond จะไปสร้างบ้านสวยๆกันนะ อ๋อ ต้นไม้ เฮ้ย ไอสัตว์แม่ง ไอ้เหี้ยบ้านใครวะ ไอ้เหี้ยแดงแม่ง เอาเพชรกูไปหมดเลยสัตว์เอาไปสร้างบ้านสวยๆ ขี่เรือเย่ๆ เฮ้ย ขี่เรือ ไปแป๊บ มึงโอ้ยบ้านใครวะโคตรกระจอกเลยบ้านโคตรเล็กมึงว่าบ้านกูสัตว์แถมยังเอาเพชรไปอีก เดี๋ยวมึงไอ้สัตว์ จะไปอีกการคอแตกเลย เดี๋ยวนะมีการเอาคืนนะเว้ย หาของก่อน ทีมเท จะทำปืนใหญ่ยิงใส่มึงเลย นี่ทำอะไรกับบ้านเราฮะ เฮ้ยมึงตายบ้านมึง จะเก็บของไว้ด้วย อ๋อไอสัตว์ไปดูมันดีกว่ามันจะทำอะไร กูจะทำปืนใหญ่แล้วไปยิงใส่บ้านมึง ไอ้เหี้ยแดง ด่ากูอีกไอสัตว์เด็กเข้ มีวิธีแก้มันแล้ว อ๋อทำใหญ่เลยทำใหญ่เลย มาดูกันว่าเราจะแกล้งมันยังไง <laughs> เราไปตักน้ำลืมน้ำอีกแล้วตักน้ำดีกว่า นี่คือวิธีแกล้งคนนะครับ นี่แกล้งแบบนี้นี่เวลาคนจะทำคนอื่น ตักน้ำ ถึงเวลายิงป่วง ยิด้า ไอสัตว์ทำไมมันไม่ไปวะ แหละ เฮ้ยนายนั่นแหละโง่ โถเอ๊ะ ทุยจะมาทำลายบ้านเราคิดว่าเราไม่รู้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ